เรียนคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติและสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน กระผมนายชัยวัฒน์บุญอาจนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า
ดิฉันนางสาวมัณฑนาวังพฤกษ์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าและวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนบัวใหญ่
อำนวยการฝึกซ้อมโดยนายวิทยาโพแสงผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนบัวใหญ่
วันนี้พวกเราขอนำเสนอผลงานเพลงในแนวลูกทุ่งของนักร้องสาวเสียงดีอรวีสัจจานนท์
ประพันธ์คำร้องและทำนองโดยครูสลาคุณวุฒิ
และจะนำมาขับร้องโดยน้องออยนางสาวขวัญเรือนโลหากาศนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า
ดุจร่มโพร่มไทรคุ้มใบหญ้า ดุจผืนแผ่นพระสุธาได้อาศัย ครูดุจแสงเทียนส่องทางกระจ่างใจ จึงบรรเลงเพลงนี้ไปเพื่อให้ครู
เราขอมอบบทเพลงที่มีความหมายสำหรับคนที่มีครูเพื่อครูของแผ่นดิน
ครูในดวงใจ
ครู
ปาเจ ราจาริยาหนติ คุณุต ตารา นุสา สกา ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชาจารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครูจึงยืนสู้อย่างผู้มีชัย คุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ ภาพครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้ มีใจสู้งานเต็มที่ รักศิษย์ทุกคนไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จับชอกเขียนคุณความดี จับมือชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี พอใจสิ่งที่ตนมีเป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำทุกเส้นทางสู่ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้นำคำสอนทุกอย่างจดจำทุกการกระทำเรียนรู้ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึกความดีสูงค่านำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครู ครูยังสังคมจึงอยู่สิทธิเชิดชู ครูใน ดวงใจ ปากกาหัวใจเขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึกความดีสูงค่านำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครู ครูยังสังคมจึงอยู่สิทธิเชิดชู ครูใน ดวงใจ
โอ้โห สวัสดีค่ะน้องออย
โอ้สวัสดีหนู
สวัสดีค่
โอ้โห
ออย
ะ
วันนี้ก็สวยหวานจริงนะ
น้องออยผิดกับที่
น้องออยคนเก่า
ที่เราเห็นตอนน้องเขาซ้อมนะโอ้โหเต้นตัวดำเลยเขายังสวยน้องออยก็ยังร้องโอ้ไปร้องเพราะพริ้ง
นะคะเป็นไงบ้าง
อรวีสอง
ความรู้สึกหายตื่นเต้นแล้วมะเพราะว่าได้ร้องโฉกไปละ
ค่ะก็มีก็ยังมีตื่นเต้นบ้างค่ะเพราะว่ามันเป็นรอบชิงชนะเลิศค่ะก็ยังมีความรู้สึกตื่นเต้นอยู่นิดๆค่ะ
อืม
อื มแล้วพอเปิดมาเนี่ยผมชอบมากข้างหลังบอกว่าไม่มีครูไม่รู้วิชา
เนอะ
ใช่ค่ะ
ตอบว่าอะไร
ไม่มีภรรยาไม่มีบุตร
เมื่อกี้พี่โน้ตเห็นหรือเปล่า
ครับเห็นอะไร
เทียนทั้งดุนทั้งแท่งเนี่ย
เออเออ
เห็นป่ะอ่อนช้อยมากเห็นไหมมีการลำเทียนออกมาก่อน
รำได้ไหม
โธ่มันจะมีลำคู่พระเอกพระเอกนางเอกมันจะมีลำคู่
ได้นะผมเอาฝั่งโน้น
นางเอกไม่ต้องสินางเอกถือเทียนเดียวพระเอกประคองอ่ะ
อ๋อได้ได้
เรียนป่ะเนี่ยเรียนป่ะเนี่ย
เรียน
เออ อ่ะพี่มา เต็ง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 แกก็เชื่อฉันเนาะ มันเป็นเพลงอะไรล่ะพี่ต้องรู้ดิพี่อายุมากกว่าหนู
<laughs> ไม่เชื่อได้ยังไงก็อยากเป็นน้องเขยหลวงพี่เท่งเขาอะ
พูดอย่างนี้เดี๋ยวต่อยอะค่ะฉันหรอก
โอ้เต็งแตงนะเต็งแตงนะเต็งแตงเตเดแดงนะเต็งแตงเตดีแดงตีเดดีแดงเตงแตงเอาผีฟ้าเออจะทำโอ้
เป็นไงผีสะดุ้งเฮือกเลยดิ
แหมเราก็นึกว่าจะร้องเพลงอะไรเป็นผีฟ้าซะนี่เอาละค่ะก็ถือว่าเป็นโชว์ที่ที่ดีแต่ว่าไม่รู้ว่าคณะกรรมการจะตัดสินอย่างไรบ้างนะคะถูกอกถูกใจหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้เราให้โรงเรียนบัวใหญ่ไปพักกันก่อนนะคะอ่า
สวยเนาะ ผ่านไปแล้ว ถูกอกถูกใจหรือเปล่า
เชิญเลยลูกโรงเรียนบัวใหญ่พักผ่อนกันลูก
ตบมือเลยค่ะ